English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X We wish you a Merry Christmas โอ้ช่วงนี้นี่ร้องบ่อยมากเลยนะคะ วันนี้เลยจะพามาดูกันว่าการจะอวยพรใครด้วยคำว่า wish ต้องใช้ยังไงค่ะ ใครบอกว่า I wish you have a good year นี่คุณกำลังใช้ wish ไม่ถูกนะคะ หลักการง่ายๆ อยากขอให้เขาได้อะไรเนี่ย ใส่สิ่งนั้นไปเลยค่ะ เช่น อยากขอให้ปีนี้เป็นปีที่มีความสุข I wish you a happy year. I wish you a happy year. อยากขอให้เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน I wish you a successful career. I wish you a successful career. และสุดท้ายขอให้ปีนี้เป็นปีใหม่ที่ดีสุดๆไปเลย I wish you the best new year. I wish you the best new year. จะคริสต์มาสปีใหม่ ถ้าจะอวยพรด้วยคำว่า wish ห้ามใช้ผิดแล้วนะคะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ